สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ที่ สวนวิไลโลกเวท อันนี้ที่
อยู่ที่
สวนวิไลโลกเวท
สวนวิไลนครเวศ ทุกคนน่าจะรู้ว่าทำไมเสียงผมถึงเปลี่ยนผมมีน้ำมูกนะครับ
นี่น้ำมูก อยู่อันนี้สวนวิไลโลกเวทหรือกุดแดงอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
บ้านยัง
บ้าน
บ้านเกิ้ง
บ้านเกิ้ง
ใช่เป็นตอนนี้ สถาบันวิจัยครับมสคนนี้
มีทำไมอากาศแบบนี้มันค่อยนะครับทำไมอากาศแบบนี้มันน่ามาโดดน้ำแท้
ฮะ
ทำไมอากาศแบบนี้มันน่ามาโดด
ไปติดต่อตรงพุ่นได้เล่นบ่ครับ
ได้ครับผมครับ
กดแล้วกดแล้ว ว้าว ต่อไปนี่สิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะมันบ่ครับ
ครับผม
อ๋อ
กำลังพัฒนาไปเรื่อย
ขออนุญาตเก็บภาพหน่อยด้วยครับ
ได้ครับผมได้ครับ ดูดาวกับเราก่อนก็ได้คำๆจังหน่อย
อ๋อมีกิจกรรมดูดาวนะมันบ่ครับ
ครับผม หรือมาพักแคมป์กินข้าวกินแรงก็ได้พัก
อ๋อแต่ว่าบ่ได้เปิดเป็นจุดกางเต็นท์บ่ครับ
กลางครับ
เปิด
เปิดน้ำครับผม
ให้
แต่ยังเฮายังบ่พร้อมเรื่องทุกอย่างนะครับแต่กำลังสิขยับ
อ๋อ ครับครับ ดูดาวไหมลูก ดูดาวเปล่า
เอา
เหมือนท้องฟ้าจำลองอ่ะที่เราไปอ่ะ
เตี้ย
แมว อ๋อ
ใส่เสื้อก่อนนะครับ
มีเสื้อชูชีพนำบ่
ในตัวนี้น่าจะใหญ่
อ๋อ
XXL ก็ได้ครับ ตัวเล็กตัวเล็กตัวไหนเนาะคราวนี้
ว้าว นี่ ได้ไหม นี่ได้
ได้ไหมโอ้ได้ลงหนึ่งได้เอา
ได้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 
ครับ โอ้พอดีเลยลูกเอาแล้ว
โอ้ตัว SUP board ตัวนั้นก็ต้องเปียกด้วยเนาะแม่นบ่ครับ
ต้องย่อมเปียกครับพอดีมาเรียนครับผม
อ๋อต่อไปนี่ก็จะเป็นมีค่าต้องค่อยเฮ็ดค่าบริการไปแม่นบ่ครับ
ครับผม ค่าเช่าเป็นบริการแต่เขาก็เพิ่มมาเฮายังบ่เฮ็ดแพงนะครับ
อ๋อครับ
โอเคกำลังคุยกันอยู่ครับ
ขอโทษด้วยครับเป็นอาจารย์แม่นบ่ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่อยู่นี่
เอาเจ้าหน้าที่เหมือนกัน อันนี้มี SUP board ด้วย
เอา เสื้อไหมครับตรงนี้
เอา
ครับผม
อุ้ยอย่างเท่เลย
ใช่แล้ว
XL เต็งใส่เบอร์อะไร
อันนี้ XXL
นี่เดี๋ยว
แม่ใส่เบอร์อะไร
ถือ
ไม่ได้หนูตัวเล็ก
นี่
นี่ก็ได้ครับ
ได้บ่
ได้อัน
ได้
ถือไว้จากอันกันนะ
หรือว่าเปลี่ยนกับลูก
เอ้า ถอดมาสิถ้างั้น
ถื
อ๋อน้องจะได้ใส่อันนี้มันจะกระชับมากกว่า
อกล่อง
ไซส์เล็กกว่านี้
เอา เบิ่งเดี๋ยวคอยยีรัดให้ลูก
มีนกพิเศษด้วย
เวียน ถือ นกหวีดเอาใส่ในนี้
โอเค หนูเป็นคนถือกล้องด้วยใช่ไหม
ทำไมเขาไม่เก็บตังค์
ยังมาทันได้เก็บอยู่ใน
เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่
ยัง
อ่ะจับนี้ไว้
มา
ไปกันเถอะ
เอาถือให้พ่อถือนั่นแล้วค่อย
ดู
นี่เนาะ ไม่ได้ถ่ายมือถือเลยใช่ไหม ไม่อยากให้ถ่ายมือถือ
ตอนนี้เราใส่ชูชีพเรียบร้อยครับเรากำลังจะไปเอาเรือ ฝากถือกล้องหน่อย
อ๋อ
ครับ มาที่กินกับกี้แล้วครับ เอานมๆลงหน่อยครับนมๆลงหน่อย
เดี๋ยวหน่อยบ่าไม่เปิ้ล
ผ่านมาเลยครับ
น้องเพนถือขวดน้ำให้แม่อุ้มขวดน้ำไว้ อันนี้จะเปิดเป็นทางการวันที่เท่าไหร่คะพี่
ก็เปิดไปให้คนมาเล่นเรื่อยๆครับแต่ว่า
แต่แบบจะเปิดแบบเป็นทางการแบบเซาเก็บเงินแบบเป็นยังสิ
ตัวจะเช่า เก็บเงินนี่ยังเรากำลังทำระเบียบอยู่ครับของมหาลัย
อ๋อ
ครับ
ไปลูกปะ
ไปเร็ว ลงมาลุก
ใส่เสื้อชูชีพไหม
ถอดเกือบไอ้ เขาต้องนั่งไปทางไหนนะติง
หันหน้าไปทางนู้นแม่ ก้นคุณแม่อยู่นั่นนะ
นั่งลงเลย
นั่งลงลูก โอเค เหยียดขาออกลูกเหยียดขาออก
มาช่วยกันครับ โทษครับ
เจ็บ
เด็กๆระวังเรือลูก
มันต้องยังไง
โอ้แบบนี้แบบพ่อ
ถ่ายไม่เป็น
พายถอยหลัง ให้พ่อถอยหลังก่อนแม่หยุดก่อน
เอาเหรอ
เออจับไว้ กล้องล่ะ
กล้องอยู่นี่ให้ทำยังไง
อยากถ่ายมาเนี่ย
เอากล้องไหน
ขอยจะถ่ายกล้องมือถือไหม ขอยจะบ่
เอาไม่เอากล้องนู้นมา
ข่อยบ่ให้
เฮ้ยนะแล้วอย่าทำกล้องจมน้ำนะ
ไม่จมหรอก ไปเลย นี่พ่อมี gripper แล้ว หนีบพ่อหนีบเอา
เอา เปิด
ไปเลย
จะเดินใส่หนู
ไม่แน่ถ่ายรูปก็ได้
มันต้องมีจังหวะไหนเราจะเปียกบ้าง
ไม่ปียากหรอก
เอาไป ไม่ถ่ายล่ะ ดูก็หันมาดูวิธีของพ่อที่
พ่อแรงเยอะ
ไม่เป็นไรพ่อพายได้ ไม่พายมันจม
พายเรือปะ
ออกไปถ่ายมุมนอกปะล่ะ
ออกไปอุ้ยออกไปมุมนู้นได้ไหม เออมันจะได้ไม่เห็นธงแดงแล้วมัน
พ่อถนัดแต่พายแบบนี้ พ่อถนัดพายไม้เดียว พ่อไม่ถนัดพายสองข้าง ดูปลามันหุบฟึบ
อ๋อมันเหมือนว่าคณะพฤกษศาสตร์เขาเรียนที่นี่
ใช่ เป็นไงครับ
ไหนขอดูข้างหลังหน่อยดิ โอ้ว้าว
นี่ครับ นี่คือวิวโดยรอบ อ่ะ ถ่ายเลย
พายเอา
<laughs>
เคยพาย
มินถ่ายกล้องกับแม่นู่น มิน
ถ้าอย่างเงี้ยพวินจะมองเพราะพวินมองเห็นหน้าตัวเอง ครับ
มิน
ยิ้มให้มันมีความสุขกว่านั้นหน่อย
โอ้ยโดนหนูมีกล้องไหม โอ้
เอาแม่แนนจับภาพข้างหน้าให้หน่อยบรรยากาศข้างหน้าให้หน่อย เอากล้อง เอาโกโปรไปจับข้างหน้าให้หน่อย อยู่กับโฟวิน วินเอาใส่มือแม่ไป
ตามไปแม่ กล้อง
กด record ไว้ให้หน่อย ว้าว
ทำไมอ่ะกดให้เปิดมอนิเตอร์หน้าได้ไหมไม่ได้อีกมีแค่30%ก็ถ่ายแบบมองไม่เห็นอะไร
ดู ดูพระอาทิตย์ดูพระอาทิตย์
วินดูพระอาทิตย์กำลังตก
ดูพระอาทิตย์ดิ
โอ้ ถ้าตอนคืนมันจะสวยใช่ไหม
ใช่
ถ้าพายเรือตอนคืนก็ดีนะ ทำไมบรรยากาศมันดูน่ามาโดดน้ำจัง ตอนคืนใช่ไหม เอา แล้ว ไม้พายนะจะเอาให้ใครล่ะ
อืม
ก็จะของหัดใจว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่า พระอาทิตย์ตกสวยไหมลูก
สวยครับ
มุมโค้งต้นไม้ตรงเนี้ยสวยมากเลยติงจากจอมอนิเตอร์ตรงเนี้ย
อืม มันได้ super view ใช่ไหม
แมนอย่าปากเด้อข่อยสิให้มัน ได้ยินเสียงน้ำ
เปียกหมดแล้วหนูเนี่ย
มันเหมือนแบบ ถ่ายอีกล้องเล็กแต่ว่ามอนิเตอร์จาก
อืม
iPhone
เออ
ไปไวๆกว่านี้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพ่อพยายามดังเขาเอาไหม
เอาว่าหนูไม่ให้แม่พิงเหรอแล้วหนูเอ็นหนีแม่ทำไมอะ
ให้แม่พิงดิ
ได้เลย
โอ้
จริงเหรอ
โอ้โยนใส่หัวแล้ว
โอ้ my god เอานี้ให้หนูไหม
จับกล้อง เห็น
วินโผล่ไปหายิ้ม
นี่ ยิ้ม
มองหน้าจอนี่
ดูเอาวิวนี้สวยๆดูนะ3
โฟวินมองกล้องสิมองหน้าจอสิ
2 วิน มองหน้าจอ ดูนี่แสงนี้เลยครับ
มันเห็นถนนวะ
ยา เป็นไง
ลูกบ่ยิ้มลูกหนาเนี่ย
วิน วินยิ้มสิ
หัวเราะก็ได้ ตกกูซะเนาะ ไม่สวย มันเห็นขอบถนนฝั่งนู้นนั่นมันต้องไปเห็นเขียวๆตรงนั้น เต็งโผล่หน้ามาดิ
ต่อหน้ามันหน่อยพ่อ
เต็งโผล่หน้ามา พี่โควิน
มา
แม่ว่าไอ้ไหล่แม่มันบังหน้าหนู
เอานี่มันให้หนูไหม
นี่ไงกล้อง ใส่กล้อง
แม่แนนเอาไม้พายมาให้หนูดีกว่ามันได้ไม่เกะกะ
จับกล้องอันนั้นน่ะ
กลับกล้องไหน
จับกล้องโกโปรน่ะ
กลับไปทางไหน
ก็หมุนกลับมาเฉยๆน่ะ เออ
ค่อยมองไม่เห็นไงแล้วค่อยจะไม่
ไม่อย่าไปสนใจพี่
ข่อยบ่ถ่ายรูปแบบข่อยเลี้ยวบ่เห็นข่อยบ่รู้เรื่อง
ก็ยกขึ้นสูงๆไงให้มันเห็นสามคน ดูสมบัติเยอะจัง อุ้ยปลาขึ้นเบลอเลย
สมบัติเยอะอยู่ หนหวยบ่
เฮ้ยพาไปดูปลาสิ
ประเด็นคือ ถ่ายอันนี้อะไรจังไดบัดนี้ มองไม่เห็นอ่ะ เปิดเลยไม่ได้เหรอ
บิน บินดูนู่นดูกล้องบลูทูธ อย่า อย่า
หนูเปียกหมดแล้วเนี่ยพ่อ
อย่า อย่า อย่ากระทั่งมัน
แม่เอาไม้พายหลบเอาดีกว่าไหมมันจะได้ไม่เกะกะแม่
ไม่ มันจะตกน้ำ มันลำบากคนอื่นเขา เราเอาของน้าเข้ามา
โอเคโอเคโอเคเอาลงซะ เอากลับกล้าหันไปข้างหน้า
เอาก็ไม่เอามุมนี้หรอ มุมเนี้ย หันไปข้างหน้าจะหันทำไมมันมีอย่างนี้จะไม่เอาเลยเนาะ ไปโค้งนั้นได้ไหมหรือเขาให้สุดแค่เท่าไหร่
นี่ทางไปบ้านละครเรา
นี่ไงเห็นป้ายไหม
เห็น
ป้ายสวนวิไลลุกเวศไหม แมนแผนกล้องไปหาป้ายหน่อยดิ
แพนกล้องไปหาป้าย
ทำไมเขาทิ้ง ขยะลงน้ำ
เออ
เป็นการถ่ายรูปแบบมองไม่เห็นละหายแพน
เอาก็แตะสิก็แตะหลังจอสิ
แล้วเดี๋ยวทำไม
อ๋อแบตหมดแล้ว
เอาไว้ให้ถึงตรงฝั่งนู้น เนี่ยเอาไว้ให้ถึงตรงฝั่งนู้นเลย สุดแล้วพ่อสุดแล้วพายกลับ
อย่า
จะกลับไปไหน
นู้น
โอ้ย จะมันเขียว เนี่ย น้ำมัน
นี่ไงเห็นไหม
มุมกล่องตั้งบ่ได้
ป้ายไหม
เอาให้พ่อถือที่แป๊บนึง เอาไม่ได้อีก
รู้สึกยังไงครับ รู้สึกยังไงครับคุณโฟวินครับ
รู้สึกว่ามันไกลเกินและต้องพายกลับเพราะว่ามันสุดแล้ว
ที่นี่คือสวนวิไลลุกขเวศครับ
สวนอะไร
หรือกุดแดงครับเมื่อก่อน
กุดแดง
ใช่ เป็นเกาะกลางน้ำที่เป็นป่า ของจังหวัดมหาสารคามครับ อยู่ที่ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ ออกจากตัวเมืองมาประมาณ กี่กิโล5 กิโล
5 กิโล
5 กิโล อันนี้คือถนนเส้นที่จากมหาสารคามไปอำเภอกำมะลาไสยครับ ถ้ามาจากหอนาฬิกาตรงมาทางวัดสามัคคีแล้วก็ตรงมาเลยตรงอย่างเดียวครับ แยกไปด้านบ้านท่าประทายเลี้ยวขวา เป็นพื้นที่ของอบต.เกิ้งแต่ว่า ตอนนี้มหาวิทยาลัย มหาสารคามดูแลนะครับร่มรื่น
เราจะพายไกลกันไปถึงไหนเลย
ร่มรื่นมาก มีปลา น้ำในกุดแดงนี้เป็นชีหลงเข้ามานะครับ ติดแม่น้ำชี สามารถหาปลาได้
น้ำใส
ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กเท่าโฟวินเนี่ย
มาโดดน้ำตามอยู่นี่เหรอ
ไม่ได้โดดน้ำตามเขามีเรือเป็ดให้ถีบพ่อมากับย่า ย่าพามาถีบเรือเป็ด อยู่ตรงนี้
แม่ก็ตั้งได้อยู่แล้ว
ย่าพามาถีบเรือเป็ด ว้าว
แบบนี้แหละนั่นแหละแม่
ใครช่วยใคร
ใครช่วยพ่อ
เหรอ มือพายเหรอ
เดี๋ยวหนูใช้โยนเครื่องเลย
อะไร
ไม่อยากได้รูปมุมนี้
หมายถึง
อยากได้รูปมุมนี้
มุมนี้หมายถึง
ถ่ายมาจากตรงที่เต็งนั่งเหรอ
โทรศัพท์นะ
นี้มาตรง เจ๊งงาน โอ้มันถ่ายอยู่
โอ๊ย
โอ้ยกูรู้ว่ามีเรื่องนี้สีแดง ถ่ายมากดมาจากข้างหลังได้ไหมไม่เขาไม่ได้เร่งเต็งเขาหมายถึงว่า
เดี๋ยว โจ๊กเอาโทรศัพท์อยู่เว้ย
โอ้ยผมก็ได้เร่งมันบอกว่ากดมาจากข้างหลังมันจะได้เห็นเรือ
เอา
ต้องมีเรือสีแดง
เอา
เฮ้ยทำไมมันเรียงอ่ะ
หนึ่งสอง เวน
เวียน
หนึ่งสองโอ้ย
ว้า
หนึ่งสอง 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 แป๊บหนึ่ง เอาหันหน้ามา หันหน้ามา
นี่ทำไมน้ำมันไหล
หันหน้ามา วินหนึ่งสอง หนึ่งสอง วินทางนี้ทางนี้อีกฝั่งหนึ่ง หันหน้าทางนี้ หนึ่งสอง
เดี๋ยวหนูก็ตกน้ำเอาซะเลย
ลูกน้ำซี่ไปย่านยัง
อุ้ยจะเล่นไหมล่ะ
ฮะ
ย่านทำไมตกน้ำมีเสื้อชูชีพอยู่นะ อันนี้ยิ่งปลอดภัยกว่าชีในสวนบ้านเราด้วย เพราะว่ามันน้ำมันไม่ไหล
อ๋อ มันก็อยู่ในเขต เกษตรกรด้วยเหรอ
โอ้ หางดำปีเลย ปลาเพีย
เรือหางดำปีเลย
ปลาเพียหางดำปีเลย นั่นไง SUP board เห็นไหมเห็นเขาพาย SUP board ไหม
เห็น
ต้องยอมเปียกหน่อยอะ เวน เข้าธงเข้าธง
อ้าวไม่ใช่วิดีโอนะ
<laughs> เป็นวิดีโอ
บ๊ายบายนะคะ
<laughs> เป็นวิดีโอสิ
เขาไม่รู้เลยเหรอว่าเขาให้พายอยู่ในที่ธงสีแดง
แล้วน้องมันจะไปทางไหนน้องจะเอาทางไหนน้องเอาทางเดิม
ทางนี้
หนึ่งสองสาม
น้อย
Yeah.
ย่า
Yeah. เห็นไหม เห็นไหมเห็นพี่เขาเล่นเปล่า อยากเล่นพี่เขาเปล่า เขาก็อยากพายไปหม่องอื่นนะ
ถือฝาขวดน้ำให้หน่อย ฝาขวดน้ำ
โอ้ฝาถือฝาขวดน้ำให้หน่อยสิอย่ามัวแต่ถ่าย
ใครที่ยุงกัดนะคะเรามีบริ
การสเปรย์ให้นะคะ สเปรย์ฉีดกันยุงให้นะคะ
ผมถามผมถือมาแล้วอาจารย์บอกว่าไม่ต้องเอาไอ้นี่เลย